โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนคลองสำโรง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 1
สุวิชาโน ภวังโหติ
ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ
โรงเรียนคลองสำโรง ขอยินดีต้อนรับทุกท่าน
เข้าสู่การรับชมกิจกรรมเด่น โรงเรียนวิถีพุทธของโรงเรียนคลองสำโรงค่ะ
กิจกรรมค่ายยุวชนคนคุณธรรม นักเรียนที่ผ่านการอบรมค่ายยุวชนคนคุณธรรม เป็นแกนนำในการนำความรู้ไปขยายผลในการทำโครงงานคุณธรรมในโรงเรียน และในห้องเรียน โดยมีครูเป็นที่ปรึกษา จุดเด่นของกิจกรรม มีการวางแผนการดำเนินงาน การมีส่วนร่วมของบวร และการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ทั้งผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง นักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติจริง ทั้งที่โรงเรียน บ้าน และวัด โดยมีทั้งครู ผู้ปกครองช่วยดูแล การทำโครงงานนั้นช่วยแก้ไขปัญหาพฤติกรรมนักเรียนให้เป็นพฤติกรรมเชิงบวก การจัดกิจกรรมค่ายยุวชนคนคุณธรรม ได้นำหลักธรรมไตรสิกขา ได้แก่ ศีล สมาธิ ปัญญา มาบูรณาการ และเป็นแนวทางในการพัฒนานักเรียน คุณธรรมที่ได้รับจากการจัดค่ายยุวชนคนคุณธรรม คือความรับผิดชอบ และความมีระเบียบวินัย กิจกรรมครอบครัวคุณธรรม โรงเรียนคลองสำโรง ได้จัดกิจกรรมครอบครัวคุณธรรม เพื่อเป็นความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสมาชิกภายในครอบครัว โดยมีวิทยากร และครูที่เป็นตัวแทนในการประสานงาน ถ่ายทอดความรู้ เพื่อให้เกิดรูปธรรมสู่การปฏิบัติมากขึ้น ทำให้เกิดข้อตกลง และแนวทางปฏิบัติที่ดี ที่จะนำไปสู่ความรับผิดชอบ ความมีระเบียบวินัย และความสุภาพที่ยั่งยืน การมีส่วนร่วมของบวร นักเรียนมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ลดลง โดยมีผู้ปกครองช่วยเหลือ ทำข้อตกลงร่วมกัน และครูช่วยปลูกฝัง และส่งเสริมให้กำลังใจนักเรียน ให้มีพฤติกรรมเชิงบวก การจัดกิจกรรมครอบครัวคุณธรรม ได้นำหลักธรรมพรหมวิหาร 4 มาเป็นแนวทางการปฏิบัติ 4 ประการ ได้แก่ เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา คุณธรรมที่ได้รับคือ ความรับผิดชอบ ความมีระเบียบวินัย และความสุภาพ กิจกรรมโครงงานคุณธรรม มารยาทงามตามวิถีไทย จากปัญหาที่พบ นักเรียนมีการแสดงออกทางมารยาทที่ไม่ถูกต้องเหมาะสม และมารยาทไทยถือเป็นวัฒนธรรมที่สำคัญที่ควรปลูกฝังให้แก่คนไทย โรงเรียนคลองสำโรงจึงจัดทำโครงงานคุณธรรมนี้เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนเกิดพฤติกรรมการแสดงออกตามแบบแผนมารยาทไทยอันดีงาม และเป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทย โดยนำหลักธรรมอิทธิบาท 4 มาเป็นแนวทางในการจัดทำโครงงาน ทำให้นักเรียนโรงเรียนคลองสำโรง เป็นผู้ที่ยิ้มง่าย ไหว้สวย กราบงาม ตามโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมตามแนวทางการดำเนินงานของโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมวันพระ โดยมีนักเรียน ครู ผู้บริหาร ใส่เสื้อขาว ร่วมสวดมนต์แปล มีการรับประทานอาหารมังสวิรัติร่วมกัน อาราธนาศีล กล่าวคำพิจารณาอาหาร ไม่ดัง ไม่หก ไม่เหลือ ทุกวันศุกร์ มีกิจกรรมธรรมะชำระใจ และครูเล่านิทานคุณธรรมให้นักเรียนฟัง เพื่อเป็นคติสอนใจ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ มีครูพระสอนธรรมะ เป็นการปลูกคุณธรรมจริยธรรม และการปฏิบัติตามวิถีของชาวพุทธ ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นักเรียน ครู ผู้บริหาร เข้ารับฟังเทศน์ ทำบุญเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ จนกลายเป็นวัฒนธรรมองค์กรของโรงเรียนคลองสำโรง จากการดำเนินงานโรงเรียนวิถีพุทธของโรงเรียนคลองสำโรง ได้รับการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ทั้งวัด บ้าน โรงเรียน ในการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาและส่งเสริมผู้เรียนให้สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ และมีคุณธรรมจริยธรรม ในการดำเนินชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข
มีสมาธิแล้วก็ตั้งใจเรียนค่ะ แล้วก็ทำความดีค่ะ
กิจกรรมธรรมะชำระจิตใจนั้นมีประโยชน์หลากหลาย เช่นทำให้การเรียนนั้นมันดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยอะครับ แล้วพอผมรู้ว่ามีคนบอกว่าแบบสวดมนต์มันดีแบบอย่างนี้อย่างนี้อะครับ ผมก็เลยหันมาสวดที่บ้านเป็นประจำเลยครับ และทำให้ผมมีสมาธิด้วยในการทำการบ้านเรียนด้วยครับ
จากที่หนูได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ คือกิจกรรมค่ายยุวชนคนคุณธรรม หนูได้ปรับพฤติกรรมให้ร่วมกับคนอื่นมากขึ้น และหนูได้แสดงความคิดเห็นร่วมกับคนอื่น และอีกอย่างที่สำคัญ หนูได้นำคุณธรรมมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ
โรงเรียนคลองสำโรงขอขอบพระคุณค่ะ